บอกแฟนเลยนะว่าขอรถมาซื้อแกงแต่ว่าร้านแซกวัยรุ่นจัดรถแรงๆให้เลยเพื่อนๆตัวนี้ service ง่าย service ที่ไหนก็ถูก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า เพื่อนๆสีน้ำเงินเขาเรียกน้ำเงินด้านเพื่อนๆดู จะทรงแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วชิวหน้ากันล้มท่อ จี พี เจ พี ตัดท้ายสั้นโอ้โหกันถังกันอะไรครบเรียบร้อยแล้วไม่วิ่งเพียงสี่สี่สี่อะไร
สี่
ตอบ
สี่ร้อย
สี่พันโลเท่านั้นเพื่อนๆนี่จะหารถถูกๆไม่น้อยๆได้ไงแล้ววันนี้กาฟิวจัดโปรโมชั่นให้ด้วยจะบอกให้ดูสตาร์ทเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังดีกว่าเสียง เจ พี มันเล้าแค่ไหน ว้าว พอพอเอาแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มพอเพื่อนๆดู บอกเลยว่าคันนี้เอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรเราได้ทั้งไมล์น้อยได้ทั้งของแต่งเพื่อนๆไมล์ สี่พัน ปี สองพันสิบเก้า อีกจัดไปเพียงราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและใครสำหรับที่ดูคลิปกาฟิลคลิปนี้กาฟิลจัดโปรโมชั่นส่งฟรีให้ทั่วประเทศโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือว่าทักมาได้ที่เพจแซกวัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว